สวัสดีทุกคนครับเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับวันนี้พามาดูรถยนต์ใหม่นะครับเป็นเตรียมรถยนต์ก่อนการส่งมอบนะครับคันนี้เป็น 4 ประตู Revo 2.4 Z Edition นะครับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่นไม่ใช่คันนี้เป็นรุ่นมิดนะครับราคาอยู่ที่ 777,000 บาทนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีดำด้วยนะครับซึ่งนานๆจะได้ส่งมอบสีดำทีนึงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนแล้วก็น่าใช้มากขนาดไหนนะครับมาดูในเรื่องของการออกแบบไฟหน้าก่อนนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับเป็นหลอด LED นะครับซึ่งเป็นไฟแบบออโต้ด้วยมีความสวยทันสมัยแล้วก็ประหยัดไฟมากๆนะครับอายุการใช้งานยาวนานมากนะครับคันนี้และมีการติดตั้งในเรื่องของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับทำให้รถนี้มีมิติความสวยมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยยามค่ำคืนเวลาฝนตกด้วยนะครับนี่เลยเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับงานศูนย์อยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับแต่ว่าอันนี้มีการแถมให้นะครับมาดูเรื่องดีไซน์กระจังหน้าออกแบบสวยมากนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเป็นสีดำซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถยนต์เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้ก็เป็นสีดำ piano black เหมือนกันนะครับคันนี้เข้าขั้นสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากๆนะครับ ชิ้นงานกันชนด้านหน้าตรงด้านท้ายตรงใต้คางตรงนี้สำหรับรุ่นมิดนะครับก็จะมีการติดตั้งจากโรงงานให้นะครับอันนี้ก็สวยและมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับตรงนี้สวยมากๆนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้ครับล้ออลอยของเขาเป็น 17 นิ้วนะครับสีรมดำนะครับตรงนี้นะเป็นลายเฉพาะตัว Z Edition 4 ประตูนะครับและคราวนี้ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นช่วงล่างที่ดีมากนะครับช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังก็จะออกแบบสไตล์ GR Sport นะครับมีการปรับความสูงให้ ลดลงนะครับประมาณ 2.3 เซนนั่นเองครับทำให้รถคันนี้มีในเรื่องของการขับหรือ feeling การขับสไตล์คล้ายกับรถเก๋งนะครับมีความนุ่มนวลมากๆแล้วก็มีความเงียบมากๆในห้องโดยสารนะครับประหยัดน้ำมันด้วย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับดีเลยฮะสวยมากเป็น LED นะครับตัวนี้เป็นชิ้นงานโครเมียมนะชิ้นงานโครเมียมตรงนี้เป็นสีดำแล้วเป็น LED ด้วยนะครับ กันสาดข้างผมมีการติดตั้งจากโรงงานนะเป็นสีดำนะครับตรงนี้นะแล้วก็เบ้ารองมือจับนะครับก็เป็นลายเคฟลานะครับตัดสลับกับเจ้าตัวมือจับประตูโครเมียมขนาดใหญ่ใช้งานง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ด้านในของรถคันนี้ครับ Z Edition ทุกรุ่นนะครับเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็มีชิ้นงานโครเมียมเล็กน้อยนะครับก็จะมีบริเวณคอนโซลด้านหน้าบริเวณแผงประตูตรงนี้นะครับมือจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะครับสวยมากแล้วก็สวิตช์ในเรื่องของกระจกนะครับเป็นสีดำ piano black ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น soft touch นะเป็นผ้านะครับก็สวยงามมากและคันนี้มีการติดตั้งเรื่องของเบาะหนังจากโตโยต้าสุรินทร์ให้นะครับสวยมากๆนะครับตรงนี้นะชิ้นงานนี้คือสุดยอดมากทำให้รถคันนี้ดูแลง่ายมีความสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ไม่เก็บฝุ่นด้วยนะครับ โทนด้านหลังออกแบบดีมากนะครับ ก็มีความกว้างนั่งสบายนะครับ คันนี้ขาดอย่างเดียวคือแอร์ตอนหลังที่ยังไม่มีนะครับ นอกนั้นคือครบครับผ้าคลุมรถจากโรงงานนะฮะนี่เลยนะครับ แถมให้นะครับ สุดยอดเซลล์ใจดีมากนะครับ มาดูความจุถังน้ำมันตรงนี้นะครับทุกคนครับ น้ำมันนะครับรองรับ B เซลทุกตระกูล B7 B10 B20 นะครับ สามารถที่จะเติมได้เลยและถังมีความจุสูงถึง 80 ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแหนบซ้อน 5 แผ่นนะครับ รองรับการบรรทุก แล้วก็ได้ feel เรื่องการขับขี่ที่แบบนุ่มนวลเบาสบายด้วยนะครับ จะบรรทุกก็ได้นะครับ ไฟท้ายนะครับตรงนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นLED ครับ เป็นออกแบบสไตล์เลข 3 มีความสวยมากๆนะครับ ทุกคนจะเห็นนะฮะนี่ฮะ สวยมากๆจริงๆครับ ชิ้นงานด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตกันชนท้ายสวยมากนะครับ เป็นจากโรงงานเลยนะ ซึ่งเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้ทำให้รถคันนี้มีความสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ นี่ล้อแม็กขนาด 10 17 นิ้วนะครับ จากโรงงานนะครับ คันนี้ผมมีการติดตั้งในเรื่องของนี่เลยครับ บันไดข้างสีโครเมียมครับเป็นงานแท้โตโยต้าครับ ก็ทั้งสองฝั่งก็สุดยอดมาก แล้วก็บันไดแท้ข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาที่เราจะขึ้นลงนะครับ สามารถที่จะเหยียบขึ้นลงได้อย่างมั่นใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เขาจะหักเพราะเขารองรับน้ำหนักได้ดีมากสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในตัวรถนะครับ ว่าคันนี้หลังพวงมาลัยเรามีอะไรให้บ้างนะครับ ก้าวขึ้นมานะครับ กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบ jackknife key มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถยนต์แล้วก็แบบพับเก็บได้ด้วยนะครับ ให้ทั้งหมด 2 ดอกนะครับกุญแจ jackknife key เนาะซึ่งเป็นกุญแจที่เข้ารหัสนะครับ ป้องกันการขโมยเนาะหากมี กุญแจผีที่ก๊อปกุญแจเราไปใช้นะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับระดับได้นะ สูงต่ำใกล้ตัวไกลตัวเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับนี่ฮะปรับความสูงต่ำได้ดึงเข้ามาใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวได้ เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสมล็อกได้นะครับ ตรงนี้ สุดยอดมากนะครับ ชิ้นงานตรงช่องแอร์ตรงนี้เป็นโครเมียมนะโครเมียมตรงด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยครับ สวยงามมากนะครับ ช่องแอร์ใช้งานง่ายนะครับ ในเรื่องของที่วางแก้วมีให้นะครับ สามารถเก็บใส่เหรียญได้ด้วยตรงนี้นะครับ นี่ดีมากยอดเยี่ยมมากนะครับ ตรงนี้นะ ในเรื่องของเลนไฟหน้านะครับ จะมีในเรื่องของที่ปรับเลนไฟหน้าตรงนี้นะ ความสูงความต่ำสามารถหมุนปรับได้นะเพราะรถคันนี้เป็น 4 ประตูอาจจะมีการขนของเมื่อขนของเยอะนะครับ อยากปรับให้เลนไฟมันต่ำลงก็สามารถปรับได้ครับ เลขสูงสุดคือเลนไฟมันจะต่ำลง มากที่สุดนั่นเองนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับ ทุกคนเปิดถังน้ำมันตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็มาที่พวงมาลัย multifunction นิดนึงครับ ก็มีในเรื่องของการออกแบบที่สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นการเย็บด้วยหนังเนาะ เป็นหนังแบบ PVC นะครับ ก็ไม่นุ่มเท่าไหร่ แต่ว่าการออกแบบคือจับกระชับง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ มาพร้อมปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงนะครับ หรือรับและวางสาย ผ่านการบลูทูธโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับควบคุมหน้าจอ MID ซึ่งเป็นหน้าจอเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอที่ดูในเรื่องข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ หรือว่า error ต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ สามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากผ่านเจ้าตัวเมนูตรงนี้นะครับ ถัดมาด้านนี้ครับทุกคนจะเป็นด้านบนจะเป็นเรื่องของเวลานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับตั้งได้ทั้งชั่วโมงและนาที ถัดมาด้านล่างจะเป็นหน้าจอ Android Auto Apple CarPlay ครับรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้นะสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัวพอร์ต USB ตรงนี้นะครับโอเค แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนอยู่นะครับ เป็นสวิตช์บิดเนาะเป็นทิศทางลมนะครับ ก็สามารถเลือกทิศทางลมได้ ความแรงของลมแอร์เลือกได้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของความเย็นเลือกได้ตรงนี้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตรงนี้ พอร์ตชาร์จโทรศัพท์เหมือนเดิมครับ Revo จัดมาให้ 2 พอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของไฟตัดหมอกครับสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟตัดหมอกเนาะสำหรับรถที่ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โอเค ในเรื่องของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับนี่ แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับคันนี้จัดโหมดการขับขี่มาให้ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode เน้นความประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ แล้วก็ Eco Mode เอ้ย Power Mode เน้นความแรงแบบสุดยอดนะครับเนาะอันนี้คือดีมากนะครับ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับท่านใดสนใจหรือว่ามีโครงการรถใหม่นะครับ ก็ติดต่อเสน่ห์และทีมงานโตโยต้าสุรินทร์ได้นะครับ ผมพร้อมดูแลทุกท่านนะครับ รออยู่ที่ศูนย์บริการโตโยต้าสุรินทร์เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็แนะนำรถประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ ขอทุกท่านโชคดีแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ